อาจารย์ครับขออนุญาตเริ่มที่เรื่องของ1เดือนผู้ว่าชัชชาติก่อนละกันนะครับในมุมของอาจารย์ทั้งสองท่าน เป็นยังไงบ้างครับกับทีมผู้ว่ากทมชุดใหม่พูดยกทีมเลยแล้วกันนะครับผู้ว่าแล้วก็ทีมที่ปรึกษาแล้วก็รองผู้ว่าครับอาจารย์ปริญญาครับเชิญครับ
<coughs> คือให้ทั้งทีมเนี่ยผม ยังไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะไม่ทราบว่าท่านอื่น ทำงานแค่ไหนอย่างไรนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงในฐานะที่ว่าท่านผู้ว่าเป็นคนตั้ง ทีมรองผู้ว่าแล้วก็ดูกันในแง่1 เดือนเนี่ย คือปกติคุณอ๊อฟครับเราให้คะแนนเนี่ย
ครับ
มันต้องรู้ก่อนใช่ไหม ว่าคะแนนเต็มมันคืออะไรคะแนนเต็มคือความคาดหวังใช่ไหมครับ ถ้าผมพูดอย่างไม่อ้อมค้อมเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยอาจารย์ชัชชาติทำเกินความคาดหวังของผมนะฮะ
อ่า อืม
ทำเกินไปกว่าที่คาดคือรู้ว่า จะทำได้ดีนะครับเพราะว่านโยบายต่างๆอาจารย์ชัชชาติก็เรียกว่าไม่ใช่เพิ่งมาคิด
ครับ
แล้วก็หาเสียงแต่เป็นช่วง 2-3 ปีที่อาจารย์ชัชชาติได้ลงชุมชนไปคุยกับกลุ่มปัญหาต่างๆนะครับแล้วถึงเอามาเป็นนโยบาย200กว่าข้อนะฮะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็การทำงานประเภทที่เรียกว่าตื่นตีสี่ ตี 4:15นี่บอกว่าตื่นสายเนี่ย
ครับ
คุณอ๊อฟคิดว่านี่มันเกินคาดไหมล่ะมันเกินคาด แล้วก็ที่เกินคาดอีกอันนึงเนี่ยนะครับก็คือ
ตีสี่ ครับ
เรื่องของ การที่อาจารย์ชัชชาตินะครับ เชิญ พนักงานเก็บขยะ
อืม
พนักงานกวาดถนนมานั่งกินข้าวด้วยปฏิบัติกับเขาเป็นเพื่อนร่วมงานผมว่านี่ก็เกินคาด
ครับ อืม
คือผมเองแล้วถ้าพูดว่าถ้าความคาดหมายกับสิ่งที่อาจารย์ชัชชาติทำใน1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ต้องเต็ม10ครับเพราะมันเกินคาด
<laughs> ให้มากกว่า 10 ไม่ได้แล้ว
อันนี้คือ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับข้างหน้านี้ก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่า1 เดือนแรกเนี่ย
ครับ อา
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่นะครับเพิ่งเดือนเดียวให้คะแนนแล้วเหรอแต่ให้ได้ครับเพราะเห็นแล้วว่า1
<laughs>
เดือนที่ผ่านมามันเกินคาดไปแล้ว ผมให้เต็มฮะ
ครับ
ถ้าพูดถึงความคาดหมายผมเนี่ยเนื่องจากว่า
อืมๆๆ
ไอ้ที่คาดไว้เนี่ยเกินคาดครับก็เลยให้เต็ม
ครับ ครับครับอาจารย์ยุทธพรแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับของผมเนี่ยคือให้เต็มไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาเรื่องตัดนะ <laughs> นะเพราะว่า ผมให้ในสไตล์อาจารย์แบบใจดีไว้ก่อนนะครับก็คือให้เต็มไว้ก่อนแล้วก็หาเรื่องตัดนะแต่ต้องบอกว่าในช่วง1เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรที่จะตัดคะแนนคุณชัชชาติได้นะครับทั้ง
ครับ อืม
ในแง่ของการพยายามจะทะลุทะลวงโครงสร้างของระบบราชการนะครับอย่างที่ทุกท่านก็ทราบดีนะครับท่านอาจารย์ปริญญาก็ทราบดีระบบราชการไทยก็มีข้อจำกัดอะไรต่างๆก็เยอะนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราเห็นว่าในกรุงเทพมหานครเองนั้นเนี่ยก็มีปัญหาการกระจายอำนาจอยู่ใน2ระดับทั้งการกระจายอำนาจในระดับชาติแล้วก็การกระจายอำนาจในตัวกรุงเทพมหานครเองนะแต่ว่าการที่
ครับ
ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยลงพื้นที่ด้วยตัวเองในหลายๆกรณีนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ปัญหาก็ได้รับการแก้ไขนะและในขณะเดียวกันในเชิงการบริหารงานบุคคลเนี่ยเราก็เห็นว่าก็มีประเด็นในหลายๆเรื่องนะครับที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นการที่มีคำสั่งว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องมาต้อนรับนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปจัดขบวนอะไรต่างๆหรือแม้ทั้งที่
อืม ครับ
ท่านอาจารย์ปริญญาพูดถึงเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับมีการทานข้าวให้กำลังใจนะครับกับบรรดาข้าราชการเจ้าหน้าที่นะครับของทางกรุงเทพมหานครที่ได้ทำงานนะฮะอย่างเต็มความสามารถนะฮะหรือบางคนเนี่ยก็ได้มีส่วนในการที่ช่วยจับผู้ร้ายอะไรด้วยนะครับคุณชัชชาติก็เชิญมาทานข้าวด้วยอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นตรงนี้ก็คือจุดที่ทำให้มันเกิดขวัญกำลังใจเกิดพลังในการที่จะผลักดันการทำงานนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัวผู้นำที่จะเป็นผู้นำเพื่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยลำพังเฉพาะผู้นำอย่างเดียวบางครั้งมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ผู้นำ
อืม ครับ
การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยต้องมีพลังจากภายในที่ผลักดันด้วยนะซึ่งนั่นก็คือบรรดาองคาพยพหลายๆส่วนนะครับในกรุงเทพมหานครจะเป็นทั้งทีมที่ท่านชัชชาติตั้งมาจะเป็นรองผู้ว่าที่ปรึกษานะหรือแม้กระทั่งทีมของฝ่ายข้าราชการประจำซึ่งเขาอยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่แล้วนะหรือบรรดาระดับปฏิบัติงานต่างๆด้วยนะครับเพราะตรงนี้ก็คือจุดที่ต้องบอกว่าจึงทำให้ในหลายๆส่วนเนี่ยยังเป็นพลังในการขับเคลื่อนได้ดีอยู่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องลุ้นกันต่อนะครับว่ายังไงก็ตามต้องบอกว่านะชัดอย่าเพิ่งแบตหมดนะเพราะว่าในช่วงปี2ปีแรกเนี่ยผมเชื่อแบตยังเต็มอยู่แน่นอนนะครับแบตที่ว่านั้นคืออะไรก็คือเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
super landslide 1,300,000 คะแนนตรงนี้คือพลังสำคัญในการที่จะเป็นผลักดันให้คุณชัชชาตินั้นสามารถจะไปทำนู่นทำนี่อะไรได้เยอะนะครับแล้วก็เป็นความชอบธรรมทางการเมืองด้วยแม้ว่าโดยอำนาจหน้าที่เนี่ยผู้ว่ากทมไม่ได้มีอำนาจหน้าที่อะไรมากแต่ความชอบธรรมทางการเมืองนั้นมีมากในฐานะเรื่องของการเป็นผู้ว่าในเมืองหลวงนะครับแม้จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะซึ่งจริงคือนายกเทศมนตรีก็ตามนะครับแต่ว่า
อืม ครับ อืม ครับ
อำนาจหน้าที่ก็ไม่ได้มากแต่พลังในความชอบธรรมมันเยอะแล้วก็ super landslide เนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะแต่ตรงนี้อย่าลืมนะครับมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทั้ง4ปีนะหลังจากนี้ไปปี2ปีจะยังมีอยู่แต่หลังปี2ปีไปปัญหาในเชิงโครงสร้างหลายอย่างก็ต้องรีบแก้ไขเสียก่อนที่จะแบตหมดครับ
อืม ครับ อืม ครับครับช่วงนี้
คุณอ๊อฟขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงฮะ
เชิญครับเชิญครับอาจารย์
ที่ผมให้ คะแนนเต็มเลยนะฮะ เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดประเด็นเรื่องงบประมาณ
อา
คือปกติแล้วนะครับเมื่อเข้ามาในช่วงปลายปีงบประมาณ
ครับ
นะครับจะเจอปัญหาแบบเดียวกันคืองบที่เหลืออยู่มันจะน้อย
อาครับ
นะครับแล้วก็ชัดเจนว่างบประมาณที่เหลืออยู่เนี่ยจากสมัยท่านผู้ว่าที่แล้วเนี่ยนะครับก็เหลือเท่าไหร่
เขาบอก
ไม่กี่สิบล้านถูกไหม
ไม่ถึง100 ล้านครับ
ไม่ถึง100 ล้านอ่ะ79 ล้าน80 ล้านอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าเห็นได้ว่าสามารถทำงานได้มากมาย
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาใช้วิธีการคือทำงานโดยที่ไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้ง
อืม ครับ
ใช้วิธีการเปลี่ยน นะครับไม่ได้เป็นการแบบเอาต้องเอาเงินมาทุ่มนะครับก็เอาของที่มีอยู่นี่แหละเอามาทำผมว่าตรงนี้ต้องให้คะแนน
อืม ครับ
นะครับแล้วผมเรียนว่าอันที่สองนะครับในแง่ของการเปลี่ยนวิธีการทำงานที่อาจารย์ยุทธพรว่านะครับคือเราจะเห็นได้ว่า
อืม
มันทำให้เกิดหน่วยงานของราชการหรือหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงานก็เปลี่ยนวิธีการทำงาน เอาง่ายๆอย่างกองทัพบกยังต้องมีดนตรีในสวนเลย
อืม <chuckles>
ยังได้มีการฉายหนังกลางแปลงให้ทหารใหม่ดู นะครับหรือเนี่ยเรื่องการไปตัดสายนะครับก็กระตุ้นทำให้
ครับ
นะฮะทั้งกสทช.หรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลก็ต้องทำอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับความจริงก็เป็นรุ่นน้องรุ่นพี่กันด้วยเนี่ยหรือล่าสุดเนี่ยผมอ่านข่าวนะครับในอำเภอของ
อืม รัฐมนตรี <chuckles> ครับ อืม
อำเภอจังหวัดไหนนะผมลืมไปแล้ว
ครับ
ก็ แจ้ง นะฮะบริษัทเอกชนให้มาเก็บสายไฟไม่มาใช่ไหมตัดเลย อะไรแบบนี้เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับว่าจะมีการกล้าทำกัน
อ๋อ
ว่าง่ายๆคืออาจารย์ชัชชาติทำให้เห็นว่าทำการทำงานแบบใหม่แล้วมันเกิดการ
ครับ
ทำให้เกิดเรียกว่าเป็น trendsetter ในการทำงานนะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วผมเรียนว่าตั้งแต่ตอนที่ได้เป็นใหม่ๆนะครับผมบอกอาจารย์ชัชชาติเป็น
อืม ครับ
game change ของประชาธิปไตยไทย
อืม
เราไม่เคยมี
อืม
ผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งที่ถึงลูกถึงคนลงพื้นที่ทำงานมากเท่านี้มาก่อนถึงขนาดนี้นะครับไม่เคยมีและประการที่สองเนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านจะบอกว่าอาจารย์ปริญญาทำไมเชียร์อาจารย์ชัชชาติให้10
ครับ ครับ อืมๆ
เต็มผมเรียนว่า
<laughs>
มันเหมือนกับนักศึกษานะครับ
ครับ
หลักสูตร4 ปีใช่ไหมฮะเท่ากันเลย
อืมอือๆๆ
ใช่ไหมฮะคะแนนก็ต้องว่ากันเป็นการสอบนั่งครั้งไปไง นี่ผ่านไปหนึ่งเทอมมีควิสแรกให้คะแนนอ่ะ1
ครับ
เดือนแรกให้เต็มแต่ไม่ได้แปลว่าเต็มทั้ง4 ปีนี่ใช่ไหมฮะก็ต้องว่ากันต่อไปเอาเทอมนี้เป็นยังไงเทอมหน้าเป็นยังไงก็ต้องให้คะแนนกันไปแต่ว่าถ้า1
ครับ
เดือนแรกเนี่ย
อา
ก็ต้องให้เต็มนะครับเพราะว่าเกินความคาดหมายทุกรายการ
ครับ ครับครับอาจารย์ปริญญาผมต่อประเด็นนิดนึงเมื่อกี้อาจารย์เดี๋ยวผมพูดแทนรัฐบาลนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวเขาหาว่าผมไม่เป็นธรรมรัฐบาลเขาบอกว่าเนี่ยไอ้ดนตรีในสวนกองทัพเขาบอกดนตรีในสวนเขาทำอยู่แล้วรัฐมนตรี DS บอกทำมาเยอะแล้วเนี่ยสายสื่อสารเนี่ยเพียงแต่ว่าประชาสัมพันธ์ไม่เก่งอาจารย์ปริญญา
ไม่ถ้าทำอยู่แล้วทำไมมันไม่เห็นมีอ่ะไม่เห็นเกิดขึ้นมาล่ะ ถ้าทำอยู่แล้วทำไมมันยังมีปัญหาให้อาจารย์ชัชชาติมาทำล่ะคือผมคิดว่าอาจารย์ชัชชาติเขาก็
เออ
มีจุดแข็งอีกข้อไหม คือเขาจะไม่อวดว่านี่เป็นผลงานตัวเองเขาจะบอกว่า
อืม
ดนตรีในสวนจริงก็มีก่อนแล้ว เรื่องสายไฟก็มีการดำเนินการมาแล้วเขาก็มาทำต่อ
ครับ อืม
นะครับความจริงผมว่ามีข้อดีอีกข้อตรงนี้นะ คืออาจารย์ชัชชาติเข้ามาเนี่ย ใครจะวิจารณ์อะไรใครจะว่าอะไรก็รับฟังหมด
อืม
นะครับต่อให้ถูกด่าก็บอกว่าถ้าเราทำดีก็คงไม่ด่าหรอกจำได้ไหมครับที่มอเตอร์ไซค์บอกว่าเนี่ย
ครับ
วินมาบอกว่าเนี่ยทำไมถึงตรวจแต่ที่นี่ไปตรวจตรงลาดพร้าวมั้งสิแต่ชัชชาติก็บอกว่าไม่ว่าอะไรเลยขอบคุณที่มาบอกถ้าเราทำดีแล้วเนี่ยเขาคงไม่ด่าเราหรอก
อืม อืมๆ ครับ อา
คือด้วยทัศนคติที่คิดเป็นเชิงบวกแล้วก็รับฟังทุกเสียงเนี่ยผมคิดว่าทำให้แม้ว่าในทางการเมืองนะครับจะเข้ามาในท่ามกลางที่เราเหมือนกับมีความแตกแยกทางความคิดในทางการเมือง ก็ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเอ๊ะก็ไปได้เนี่ย
ครับ
จะทะเลาะเห็นต่างแค่ไหนเนี่ยก็ไปได้
อืม
นะครับแม้กระทั่งสถานการณ์ที่มีการชุมนุมใช่ไหมครับบทบาทของผู้ว่าที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับเจ้าของสถานที่ในกรุงเทพก็ balance ได้ดีนะครับในแง่ของเสรีภาพของประชาชนกับขอบเขตตามกฎหมายผมว่าตรงนี้มันเป็นความหวังว่าเอ้ยเราเห็นต่างกันได้นะครับแต่ไม่เห็นต้องเกลียดกันเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็เนี่ยเห็นไหมอาจารย์ชัชชาติก็ทำให้ดู
อืม ครับครับครับอาจารย์ยุทธพรครับต่อเนื่องกันเลยละกันนะครับประเด็นนี้
ครับ
การที่อาจารย์ชัชชาติเข้ามาแล้วเนี่ยมันสะเทือนไปถึงรัฐบาลใหญ่มากน้อยขนาดไหนครับแล้วมันจะสะเทือนไปถึงการเลือกตั้งใหญ่ด้วยไหมฮะ
แผ่นดินไหว 9.9 ริกเตอร์เลยครับคุณอ๊อฟครับโดยศูนย์กลางแผ่นดินไหวนี่อยู่ศาลาว่าการกทมนะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณชัชชาติเองนอกจากจะถูกเอาไปเปรียบเทียบนะครับกับทางรัฐบาลในระดับชาติแล้วเนี่ยในระดับท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งพื้นที่เนี่ยก็กลายเป็นกระแสนะครับอย่างเช่นการที่ทำให้เราเห็นเรื่องของการเรียกร้องเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศนะแล้วก็ในบางพื้นที่เนี่ยนะครับก็อย่างท่านอาจารย์ปริญญาเล่าให้ฟังนะฮะกลายเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยซึ่งจริงแล้วก็อยู่ในส่วนภูมิภาคนะครับไม่ได้อยู่ในส่วนท้องถิ่นก็ยังต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีทำงานเลยซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนภาพเห็นว่าปรากฏการณ์ชัชชาติเนี่ยไม่ได้จบลงเพียงแค่การเลือกตั้งนะไม่ได้จบลงเพียงแค่คะแนนเสียง
ครับ ครับ อืม อืม
super landslide แต่ว่ามันยังต่อเนื่องไปถึงเรื่องของการทำงานที่ถูกหยิบจับมาเปรียบเทียบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดการตั้งคำถามนะต่อคำว่าความเก่งกับเรื่องของประสิทธิภาพนะว่าบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ไปด้วยกันก็ได้นะครับอย่างที่คุณอ๊อฟตั้งประเด็นว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะบางหน่วยงานก็บอกหมายเขาก็ทำเยอะแต่ประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับ อืม
สู้คุณชัชชาติไม่ได้เท่านั้นเองนะก็เลยกลายเป็นว่ามีผู้คนเขาก็ไปหยิบจับเอาบรรดางบประมาณที่ใช้นะครับในการประชาสัมพันธ์นะฮะเช่นในกรณีของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยแค่หน่วยเดียวนะ 2,000 กว่าล้านนะครับแต่ทำไม
อืม
สิ่งที่ได้เป็นผลผลิตออกมามันจึงดูเหมือนยังไม่เข้าถึงประชาชนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่ต้องทบทวนครับเรื่องของประสิทธิภาพในระบบราชการอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจุดที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้อาจจะต้องเรียกว่ามองในเรื่องของตัวแบบของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปนะครับไปจนถึงแม้กระทั่งการเมืองระดับชาติคือการเลือกตั้งที่รออยู่ข้างหน้านั้นเนี่ยก็จะเป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนนั้นเป็นความหวังนะเมื่อการเลือกตั้งเป็นความหวังของประชาชนเนี่ยนะมันก็จะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า
ครับ อืม อืม อืม
vote for change นะคือเลือกเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงนะแล้วเดี๋ยวในเลือกตั้งระดับชาติเราได้เห็นกันอีกนะครับแล้วก็หลังจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเราก็เห็นสนามลำปางนะแม้สนามลำปางจะบอกว่าเป็นสนามเลือกตั้งซ่อมนะครับเป็นเขตเลือกตั้งเดียวแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นด้วยก็ตามนะครับเช่นอาจจะไม่ได้มีพรรคใหญ่ลงแข่งขันหรือว่าแม้กระทั่งเป็นการเลือกตั้งในโค้งสุดท้ายที่เหลืออายุสภาผู้แทนราษฎรไม่ยาวนานมากนักแล้วอะไรแล้วแต่ระดับหนึ่งก็สะท้อนเห็นเหมือนกันว่าคนเขาก็มองเรื่องการเลือกตั้งที่เปลี่ยนไปนะวันนี้การเลือกตั้งมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเลือกในเชิงยุทธศาสตร์หรือว่าเป็นเรื่องการใช้คณิตศาสตร์การเมืองไปรวบรวมเสียงให้ได้มากที่สุดหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นแต่ว่ามันเป็นการเลือกเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่
ครับ อืม อืม ครับ
เป็นปรากฏการณ์ชัชชาติซึ่งสะท้อนไปสู่การเมืองระดับชาติด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับครับเดี๋ยวเลือกตั้งซ่อมลำปางได้คุยกันต่อแน่นอนนะครับผมแปะที่อาจารย์ยุทธพรพูดไว้ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะขออนุญาตเอาประเด็นอาจารย์ชัชชาติให้จบก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์ปริญญาครับเรื่องหนึ่งที่หลายคนชื่นชมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันแต่ก่อนมันมีแบบนี้ไหมนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในยุคของผู้ว่าที่ชื่อชัชชาติเนี่ยดูเหมือนว่าจะดึงดูดให้ใครก็อยากจะมาร่วมงานด้วยประสานได้หมดเลยมันมีพลังจริงไหมฮะอาจารย์ปริญญาหรือว่าแต่ก่อนเนี่ยก็มีแต่มันแค่ไม่เป็นข่าวไม่เป็นกระแส
คือผมคิดว่าที่ผ่านมาเขาก็มีความพยายามนะครับที่จะมีการประสานงาน
อืม
แต่เหมือนกับว่าประสานแล้วมันไม่เกิดผลอะไรขึ้นมาไง
อืม
มันก็เป็นต่างคนต่างทำนะครับผมว่าตัวอย่างของอาจารย์ชัชชาติเนี่ยเรื่องสายไฟเนี่ยชัดเจนมาก
อืม
นะครับก็บอกว่าตกลงสายไฟรกเนี่ย ใครเป็นเจ้าภาพ
อืม
ทางการไฟฟ้านครหลวงก็บอกว่านี่เป็นหน้าที่ของกสทช.เพราะเป็นสายสื่อสาร
ครับ
กสทช.ก็บอกเนี่ยมันประพาสกับสายของการไฟฟ้านครหลวงก็ต้องกฟน.ระหว่างเถียงกันอาจารย์ชัชชาติบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกทม.ทำเอง เนี่ยนี่คือวิธีการทำงานของชัชชาติแล้วทั้งคู่ก็ไม่ได้ละมันกลายเป็นว่า
<laughs> อืม
พอกทม.โดยอาจารย์ชัชชาติก็ออกหน้าเนี่ยแล้วเราสองคนจะ เป็นเจ้าภาพแท้ๆเลยเนี่ยจะอยู่เฉยได้ยังไงเนี่ยวิธีการทำงานแบบเนี้ยโดยที่อาจารย์ชัชชาติก็ไม่ได้ไปวิจารณ์อะไรนะครับแค่พูดว่าต้องเอาปัญหาประชาชนเป็นตัวตั้งทำผมถ้าไม่มีเจ้าภาพกทม.ทำเองผมว่าวิธีการทำงานแบบนี้ทำให้คนเห็นว่า
อืม ครับ อืม อืม
เราจะมาเบี่ยงบ่ายเบี่ยงกันไปมาเนี่ยไม่ได้
อืม
เดี๋ยว คะแนนไปตกอาจารย์ชัชชาติหมด อาจารย์ชัชชาติไม่ทราบตั้งใจหรือเปล่า
<laughs> ครับ
แต่ผลที่เกิดขึ้นมันทำให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำด้วย
ต้องทำเออเออ
ไม่ทำไม่ได้ในด้านหนึ่งก็คือโอเคเมื่อมีใครออกหน้าไปเราจะนิ่งเฉยได้ไงเราก็ต้องทำด้วยใช่ไหมครับเพราะนี่ไม่ใช่การทำงานแบบสั่งหรือในห้องแอร์หรือทำจดหมายประสานงานไป
ครับ ครับ อืม
แต่เขาไปประสานงานที่หน้างานณตัวปัญหาเลย
ครับ
นะครับแล้วผลทางการเมืองมีอยู่แล้ว นะครับเมื่อทำแล้วประชาชนนิยม
อืม
นะครับคนที่ไม่ทำคนก็จะไม่นิยมถ้าอยากให้คนนิยมก็ต้องทำบ้างเนี่ยผมว่านี่แหละผมถึงบอกว่าเป็นเกมเชงเป็นจุดเปลี่ยนของประชาธิปไตยไทยนะครับผมใช้คำนี้เลย
เออ ครับ อืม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 ครับครับอาจารย์ยุทธพรครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความโปร่งใสอย่างการเปิดเผยข้อมูลงบประมาณที่อาจารย์ชัชชาติสั่งให้ทำให้ได้ให้เสร็จภายใน30วันให้ประชาชนได้เห็นเนี่ยมันจะเป็นการพลิกโฉมการบริหารจัดการของระดับผู้บริหารเลยไหมฮะว่าในอนาคตเนี่ยนักการเมืองหรือผู้บริหารใครจะเข้ามาเนี่ยอุ้ยทำแบบอาจารย์ชัชชาติไหมล่ะเขาทำแล้วประชาชนโอเคหรือทุกอย่างมันอาจจะเหมือนเดิมก็ได้ครับ
ครับ คือตรงนี้น่าสนใจมากกับแนวคิดหลายอย่างนะครับของอาจารย์ชัชชาตินะครับอย่างเช่นในเรื่องของ Traffy Fondue นะซึ่งวันนี้ก็คือการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานะครับซึ่งในการบริหารมหานครใหญ่ๆทั่วโลกเขาก็ทำอย่างนี้มานานแล้วนะครับหรือแม้ทั้งแนวคิดในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐนะหรือที่เราเรียกว่า Open Data เนี่ยนะครับอันนี้จริงมีการพูดกันมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่สำเร็จนะแล้ว
อืม ครับ
Open Data เนี่ยต้องถือว่าเป็นหัวใจหลักนะครับของแนวคิดที่เราเรียกว่ารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-government นะฮะซึ่งรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหรือ e-government เนี่ยในประเทศไทยพูดกันมายาวนานนะครับมีแม้กระทั่งการจัดตั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยด้วยซ้ำไปมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องออกมาด้วยแต่ทำไมมันดูเหมือนยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่าแกนหลักทางความคิดที่จะต้องอยู่กับเรื่อง e-government นั้นคือการเปิดเผยข้อมูลของภาครัฐให้กับประชาชนเนี่ยมันยังไม่เห็นได้ชัดเจนเท่าไหร่นักนะแล้ววันนี้พอคุณชัชชาติเอาตรงนี้เข้ามาหยิบจับแล้วทำแม้ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่นี่มันคือตัวแบบที่มันจะสะท้อนไปสู่ส่วนอื่นของระบบราชการนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังเช่นกรณีระบบ
อืม
Open System นะของประเทศเกาหลีใต้นะครับ Open System เนี่ยก็คือเหมือนกับระบบของ Open Data ที่อาจารย์ชัชชาติเอามาใช้เนี่ยผสมกับ Traffy Fondue เนี่ยแหละครับนะก็คือเป็นระบบที่ให้ประชาชนนั้นเนี่ยติดต่องานเนี่ยได้เลยนะแล้วดูความก้าวหน้าเนี่ยในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเป็นกราฟขึ้นเลยสีแดงสีเขียวสีเหลืองอะไรต่างๆนะครับแล้วถ้าสีแดงเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเกินกว่าระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะแล้วก็มันก็จะไปลงข้อมูลเนี่ยนะเอาไว้เลยเป็น
อืม ครับ
record ของข้าราชการคนนั้นเลยว่าเนี่ยไปช้าที่โต๊ะเนี่ยข้าราชการคนเนี้ยนะแล้วมันก็จะมีผลในการบันทึกประวัตินะซึ่งความจริงประเทศไทยเรามีกฎหมายนะครับกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการติดต่อหน่วยงานรัฐการกำหนดขั้นตอนในการดำเนินการต่างๆมันมีครับแต่ว่ามันไม่มีเครื่องมือในการขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้นะคราวนี้ระบบ
อืม
Open System ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ออกแบบตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือให้ประชาชนนั้นไปติดต่อและป้องกันการคอร์รัปชันได้ด้วยเพราะว่าพอเรื่องเสร็จเนี่ยให้ไปจ่ายเงินที่ธนาคารเพื่อป้องกันการทุจริตหรือรับใต้โต๊ะนะแล้วก็สุดท้ายก็จะมีกระบวนการในการไปรับเรื่องได้ที่สำนักงานเขตนะแล้วก็ระบบ Open System เนี่ยมันพิสูจน์ในเชิงประจักษ์มาแล้วนะครับคือทำให้ดัชนีคอร์รัปชันหรือ CPI Index ของเกาหลีใต้เนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นชัดเจนหลังใช้ระบบนี้แล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งเนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบระบบเสริมนะซึ่งแต่ละแห่งนั้นมันมีลักษณะเฉพาะที่ต่างกันใช่ไหมครับมันก็มีระบบกลางอันหนึ่งแล้วก็แต่ละแห่งก็ออกแบบเสริมไปเช่นเมืองเนี้ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมเป็นเมืองการค้าเมืองท่องเที่ยวอะไรมันก็จะมีลักษณะเฉพาะนะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณชัชชาติเอาแนวคิดพวก Open Data นะหรือ Traffy Fondue มาใช้เนี่ยนี่คือสิ่งที่จะเป็นส่วนสำคัญครับในการที่จะทำให้การบริหารมหานครเนี่ยประสบความสำเร็จนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยต้องบอกว่าผู้ว่ากทมเองอำนาจเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่กว้างขวางมากนักข้อจำกัดในการใช้อำนาจก็มีอยู่ นะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ก็เยอะนะครับมีคนก็เปรียบเทียบนะฮะว่าอำนาจกทมในผู้ว่าเดินบนฟุตบาทอำนาจผู้ว่าพอลงไปถนนนะก็ไม่ใช่ละนะครับเป็นอำนาจของอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะหรือที่ผ่านมาเราก็เห็นข้อจำกัดเหล่านี้แต่วันนี้
อืม ครับ
ผู้ว่ากทมก็จะต้องทำหน้าที่ในการเป็นผู้ประสานนะเป็นผู้ประสานไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องระยะยาวก็คือต้องออกแบบระบบที่มันรองรับที่ดีอย่างเช่นที่คุณชัชชาติกำลังเริ่มทำเนี่ยแหละนะครับ
อืม ครับครับครับอาจารย์ปริญญาครับ นโยบาย200กว่าข้อของอาจารย์ชัชชาติเมื่อกี้อาจารย์ปริญญาบอกว่าถ้าประเมินเป็นควิสแรกผ่านมา1เดือนเนี่ยก็ยังให้เต็มอยู่แล้วถ้ามองไปยาวๆ200กว่าข้อเนี่ยอาจารย์ว่ามันจะเป็นไปได้ทุกข้อไหมครับบางคนบอกว่าอุ้ยเยอะขนาดนี้ทำไม่ได้หมดหรอก
คนกรุงเทพเฉพาะตามทะเบียนบ้านเนี่ยมัน6 ล้านคน
ครับ
ประชากรแฝงอีกเท่าตัว
อืม
200 ข้อนี่จริงๆไม่ได้มากนะครับ เพราะประเทศกรุงเทพนั้นเป็นพูดจริงๆเนี่ยด้วยความที่เรารวมศูนย์ทางเศรษฐกิจและการเมืองที่กรุงเทพมากนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยความรวมศูนย์เนี่ยทำให้กรุงเทพมันก็เป็นจุดรวมของประเทศไทย
อืม ครับ
นะครับเพราะคนทั้งประเทศก็มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า200 ข้อเนี่ยไม่ได้มากหรอกครับปัญหาคือถ้าเกิดนั่งคิดเอาในห้องแอร์กับทีมงานว่าจะหาเสียงนโยบายอะไรผมว่า200 ข้อนี่มาก แต่ถ้าหากเป็นเรื่องของชาวบ้าน200
อืม
เรื่อง ที่ผ่านการพูดคุยมานะครับแล้วเป็นเรื่องที่ฟังมาแล้วแล้วเจ้าของปัญหาเขาจะร่วมด้วยในการแก้200 เรื่องนี้ไม่ได้มากเลยครับ ผมคิดว่ารอติดตามกันต่อไปเอาเป็นว่าในเทอมแรกและเดือนแรกเนี่ยผมให้คะแนนเต็มเพราะทำเกินถ้าเป็นนักศึกษานะครับก็จะบอกนักศึกษาทำงานมาส่งเนี่ยเกินกว่าที่อาจารย์คาดหมายไปแล้วให้เต็มแต่ว่าถามว่าเดือนต่อไป
ครับ อืม
นะเทอมหน้าเป็นยังไงก็ต้องดูกันเทอมหน้า
อา
นะฮะดูกันเดือนต่อไปนะครับแต่ว่าตั้งหลักมาในถือว่าดี
อา ครับ
นะครับถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญและผมคิดว่าข้อ
อืมๆๆเริ่มต้นดี
ที่เป็นเรื่องที่พูดกันมาสักพักแล้วแต่ยังไม่เคยมีใครทำได้ แล้วพอทำได้แล้วนี่นะครับมันจะกลายเป็น set standard เป็นมาตรฐานใหม่ ของการที่มีผู้ที่มาจากการเลือกตั้งเข้ามาบริหารงบแผ่นดินอันที่หนึ่งครับทำให้เรื่องงบแผ่นดินเป็นเรื่องสาธารณะ
อืม
ข้อมูลที่ประชาชนเจ้าของภาษี สามารถเข้าไปดูได้
ครับ
นะครับอันที่สองเนี่ยสามารถจะมีส่วนร่วมได้โดยผ่าน Traffy Fondue ซึ่งก็ไม่ใช่แอปพลิเคชันใหม่นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ผมก็เคยใช้ตอนเป็นรองอธิการบดี
อืม
เป็นของสวทช.เขามีมาตั้งหลายปีแล้วแต่ไม่เคยมีใครทำและประสบความสำเร็จมากเท่านี้ เพราะทำแล้วไม่ใช่รับเรื่องเฉยๆแต่รับแล้วมาแก้จริงๆอันเนี้ยก็ต้องเรียนว่าอาจารย์ชัชชาติได้
อืม
set standard แล้วพอการใช้งบประมาณโปร่งใส มันจะนำมาซึ่งการใช้งบที่ตรงกับความต้องการของประชาชนมากขึ้นโดยตัวของมันเองซึ่งมันต้องเริ่มต้นนะครับหนึ่งคือต้องโปร่งใสก็โปร่งใสการหาประโยชน์นะครับจากงบประมาณก็ทำได้ยากแล้วการมีส่วนร่วมก็จะตามมา
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วการจัดงบประมาณนะครับในแบบตอบโจทย์ประชาชนก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้น
อืม
นะครับนี่ทุนแค่
ครับ
ของซึ่งมีงบมาแล้ว แล้วมาทำให้ดู
อืม
ลองดูงบประมาณของปีถัดไปสิครับ คือปี 66 จะยิ่งน่าตื่นเต้นนะครับถ้าใช้แนวทางนี้ในการออกแบบงบประมาณนะครับ
ครับ เออ ครับครับเพราะเดี๋ยวปี66ก็จะได้มีงบมาเต็มไม้เต็มมือเต็มเม็ดเต็มหน่วยให้ได้ใช้ให้ได้ลงทุนกันหน่อยนะฮะอาจารย์ยุทธพร
คือขนาด80ล้านเนี่ยยังทำได้ขนาดนี้
ครับ ฮะ
ถ้า 80,000 ล้านจะเป็นยังไง
เออ
คุณอ๊อฟนึกดูสิ ถ้าใช้แนวทางนี้ตลอดไปนะต้องมาดูกันเลยครับแล้วจะกลายเป็นมาตรฐาน
<laughs> ครับ
นะครับของ
อืม
การเมืองไทยครับว่าผู้บริหารบ้านเมืองขึ้นมาบริหารเงินภาษีอากร 3ล้านล้านบาท
เนาะ ต้องอย่างนี้ เออ
จะทำแบบอาจารย์ชัชชาติได้หรือไม่เนี่ย
ครับ
นี่คือจุดเปลี่ยนครับ
ครับน่าสนใจจริงๆนะฮะ 80,000 ล้านในปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงทีนี้คำถามต่อไปขออนุญาตเป็นคำถามทิ้งท้ายเรื่องผู้ว่าชัชชาติแล้วนะครับเดี๋ยวจะถามอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะก็คือว่าปัญหาที่หลายคนวิเคราะห์ว่าน่าจะใหญ่ที่สุดและน่าจะเป็นปัญหาที่แก้ยากที่สุดของอาจารย์ชัชชาติรถไฟฟ้าฮะตกลงแล้วรถไฟฟ้าสายสีเขียวไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังกันอยู่เนี่ย เริ่มอาจารย์ยุทธพรก่อนนะฮะอาจารย์คิดว่าผู้ว่าชัชชาติจะไหวไหมฮะกับเรื่องนี้
ผมว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็เป็นงานหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงอยู่นะครับรถไฟฟ้าก็อยู่ในสังกัดของกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ในการกำกับดูแลกรุงเทพมหานครแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมด้วยนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวสัญญานะครับสัญญาต่างๆซึ่งมันก็อาจจะมีข้อจำกัดอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่า
ครับ อืม
อาจารย์ชาติน่าจะหาทางคลี่คลายได้นะครับแม้ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่แก้ปัญหาได้อย่างเป็นเสร็จเด็ดขาดนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องสัญญารถไฟฟ้า BTS เนี่ยมันก็ยืดเยื้อเรื้อรังนะแล้วก็เป็นปัญหากันมาทุกยุคทุกสมัยนะครับแต่ผมก็ยังคิดว่าโอกาสที่จะทำให้มันมีทางออกนะครับแม้ว่าจะไม่ได้คลี่คลายได้อย่างสมบูรณ์แบบนั้นเนี่ยก็ยังเป็นไปได้อยู่ครับ
ครับครับอาจารย์ปริญญาแล้วครับคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ฮะ
คือปัญหาของ MRT กับ BTS เนี่ยเป็นปัญหาที่ไม่ควรเกิด
อืม
นะครับประเทศไปดูนะครับไอ้เรื่องมีทั้งใต้ดินกับทั้งบนดินและบนฟ้าอยู่ในเมืองเดียวกันเนี่ย หลายเมืองเช่นฮัมบวร์กของเยอรมันก็เป็นแบบนี้ นะครับมีทั้งใต้ดินมีทั้งบนดินมีทั้งบนฟ้า เพราะมันสร้างไม่พร้อมกันนะครับ
ครับ
ไม่ได้แปลว่าต้องใต้ดินหมดหรือบนฟ้าหมดนะครับแต่ประเด็นของเรื่องคือเราดันไม่บูรณาการกันไง MRT กับ BTS ผมพูดถึงภาพใหญ่นะ
อืม
กระทั่งสถานีเดียวกันยังไม่สามารถใช้ชื่อสถานีเดียวกันได้
ครับ อืม
จุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อดูสิครับคนไม่เคยขึ้นงงตายเลย
ใช่
MRT เรียกสถานีหนึ่ง BTS เรียกสถานีหนึ่งแล้วถ้าเกิดตอนตกลงกันมันขาดไปสักช่วงหนึ่งนะ
ครับ
ก็ไม่มีใครรับผิดชอบในการสร้างไอ้ช่วงที่เหลืออยู่ทั้งที่มันเป็นประโยชน์ร่วมกัน ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องดูฝีมือของอาจารย์ธงทองนะครับที่เป็นประธานกรุงเทพธนาคม
อา ครับ
นะครับอาจารย์ธงทองก็เป็นระดับ อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์อดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมใช่ไหมครับอาจารย์ชัชชาติก็เรียกว่าเลือกใช้
อืม
คนได้เก่งมากแล้วรอดูนะผมเชื่อว่าปัญหาจะแก้ไปได้พอสมควร
ครับอืม
นะครับ ผมไม่ทราบว่าจะแก้ได้ถึงขนาดที่ว่าราคารถไฟฟ้าลงมาเหลือแค่ เท่าไหร่นะ29 บาททั้งสาย
ครับ
ได้หรือไม่เพราะมันติดในข้อสัญญาใช่ไหมฮะแต่ว่าเชื่อว่าจะทำให้ปัญหาที่มันมีเนี่ย
อืม
ด้วยวิธีการทำงานแบบนี้นะครับ ผมเชื่อปัญหาที่มีอยู่เนี่ยเอาเรื่องแรกเลยครับเอากรุงเทพมหานครให้โปร่งใสแล้วเดี๋ยวการจะไปเจรจากับส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวมันตามมานะครับแล้วแม้กระทั่งถ้ามันเริ่มเดินหน้าไปแล้วเนี่ยแม้กระทั่งติดที่สัญญานะครับยังเจรจาได้เลยครับ
อืม ครับ
เพราะสัญญามันเรื่องทางแพ่ง
อืม
ทางแพ่งแปลว่าอะไรครับถ้าคู่สัญญาสองฝ่ายตกลงกันจะเปลี่ยนสัญญาก็เปลี่ยนได้ นึกออกไหมครับ
ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยเราไม่รู้เลยสัญญาหน้าตาเป็นยังไง
อืม
มันต้องเริ่มต้นจากทำให้เกิดเป็นความโปร่งใส นะครับอย่างที่อาจารย์ยุทธพรได้
ครับ
Open Data นะพอทุกอย่างขึ้นมาอยู่บนความโปร่งใส แล้วนี่นะครับสาธารณชนจะเข้าไปตรวจสอบไอ้เรื่องความไม่ชอบมาพากลไม่ถูกต้องมันจะค่อยๆถูก มันจะเหมือนกับ
คลายออกมา
มันเหมือนเอาผีดิบมาตากแดดนะครับไอ้พวกผีดิบต่างๆของที่ไม่ดีมันจะโดนแดดมันจะตายหมดเนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โฮ
ก็เอามาตากแดดได้หมดเอาไฟส่องเข้าไปเนี่ยทำให้โปร่งใสก่อนนะครับ
ครับ